ไม่รู้สิ เมื่อกี้เริ่มก็หน่วงละ
All aboard the Knuckle Train to Fist
อันนี้หน่วงกว่าเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไง ปุ๊บ
ไม่เห็นได้เลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย บักบันนี่
ทำไมเขากลับมาล็อบบี้คืนนี้ล่ะ
นี่ไง
เน็ตเขาไม่ดีหรอ
เฮ้ย เฮ้ยหน่วงชิบเป่งเลย นี่แน่ผลักเลยเซิร์ฟมันหน่วงหรือว่ากูอะไรเนี่ยนี่แน่ผลัก
เฮ้ยเขาเล่นได้ด้วยเหรอ
เล่นได้ อุ้ยแต่
ดีจัง
ไม่รู้เกมช้าหรือมันหน่วงหน่วงไงไม่รู้ นี่นะ
เขาอยู่หน้าล็อบบี้เนี่ย
Guess it's time to increase my power level.
อุ้ยต่อยรัวๆเลยผลักออกไปนี่อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เขาเล่นไม่ได้ เศร้า
ต่อยเลย ปา เค้กรอเลยด้วยอ้าวเหี้ย นี่นะอุ้ยอุ้ยโอ้โห แล้วทำไมกูออกแมปคนเดียวล่ะเนี่ย
Of course you realize this
อืม สายสองเลย
Find an opening and go for it.
โอ้ย มุดมุดดินหนี อะไรครับเนี่ย เซิร์ฟมันหน่วงหรืออะไร นี่แน่
Nothing will stop me this time.
นี่นะ Defeat เต้ยเล่นไม่ได้เลยเหรอ
Haven't even broken a sweat.
ใช่เขาอยู่หน้าล็อบบี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เข้าเข้าไป
Only love
หน้านั้นด้วยซ้ำ
เมื่อกี้
save the world.
มันอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้
I'll beat you, and I'll defeat you.
ทำไมเป็นด่านนี้วะ เต้ยเลือกด่านนี้เหรอ
ไม่รู้เขาเลือกอะไรก็ไม่
นี
เล่นไง
่
เดี๋ยวมาเล่นไง
ก็กดเรื่อยๆนี่แหละโอ้ย อุ้ยส่งจุ๊บไม่ได้
Get wrecked, nerd!
ส่งจุ๊บอุ้ยเอาส่งจุ๊บมาช้าว่ะ อุ้ย ปาเค้ก
มัน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหัวใจกูหล่นไปเยอะแล้วเนี่ย
<chuckles>
เฮ้ยทำไมตัวเต้ยมันรัวจังอะ
เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่ต่อย
โอ้ย เดี๋ยว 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 <chuckles>
เจอคอมโบคืนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว อืม
พี่บักบันนี่ผม อุ๊บมุดเลยนี่นี่แน่
โอ๊ย มุดได้ไงอะ
skill ตัว
<chuckles>
ลบลบเฮ้ยเอ้ยลบ
Monsieur.
เฮ้ยโกงอะ <chuckles> ตัวอย่างโกงเลยโกงมากเลย
ลบ ลบเออ เอ้ ย ไม่โกงหรอก เอาโอ้ย
นี่แน่ นี่แน่
โอ้ย
เสียบตูด
นี่เอา ทำไมตัวเต้ยมันตีรัวจังวะ อุ้ยอุ้ย ขอส่งจุ๊บทีว้าว
ไปไหนอะ
ตายไงเมื่อกี้
Use a little strategy.
เลื่อนเลื่อนหมดอุ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ <laughs> บินบิน
อย่า อย่ามาเถอะ
นี่
อย่ามาเถอะ เออ
นี
เฮ้ย
่ อุ้ย อุ้ยทำไมกูชอบกระโดดป่าวะ ต่อยต่อยโอ้
Monsieur.
เฮ้ย หา หา
ปลาเค้กเอ้าปลาพาย ทำไมไม่โดนพายแม่งช้าชิบ
อืม
เปะ
You'll get a
เฮ้ย
มุด
kick out of this one.
มุดมุดทุบปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้ย
<chuckles> ไปไหนอะนั่นน่ะ <chuckles>
เอ้ย ตัวนี้มันเล่นมันนะแต่ทำไมกูสู้ไม่ได้ล่ะเนี่ย บินบินเลย บินเลย อุ้ย ทำไมตัวเต้ยมันตีระยะไกลจังมา อู้ไปแล้ว
บินได้ด้วยเหรอ? อืม
อุ้ย สองวิ่งนี่แน
อุ๊ย
่ อุ้ย
โอ้
เอ้ย นี่แหละวางกับดักไว้โดยไม่รู้ตัว วางกับ วางกับดักไว้โดยไม่รู้ตัว
ฮี่
เอ้ยเอ้ย
อืม โอ้โฮ
เอ้ย
บินไปได้ด้วยเหรอ
อ้าวแล้วกูออกแมปไปเองกูออกแมปไปเอง
ไปไหนอะ?
All right, now you just made me stinking mad, Duck.
เฮ้ยตัวนี้มันคอมโบไงเนี่ย เอ้ย
Your pie, monsieur.
อะไรอะ ทำอะไรอะ
อา
อ้าว เมื่อกี้ตัวมัน
เมื่อกี้ตัวเขาทำอะไรอะ?
Got me good that time.
ชาอะไรชาอะไร อุ้ยอุ้ย
โอ๊ย ตังค์ ตังค์ เก็บตังค์ เก็บตังค์ไปซื้อของ อืม ซื้ออะไรไม่ได้เลย
เอ้ามี skill เก็บตังค์ด้วย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ นี่ลอนลอนลอน
<chuckles> มันป่วนอะ
แม่งป่วนแต่สู้ไม่ได้เลย บินกูบิน นี่เนี่ย
เฮ้ย ๆ ๆ
ท่าอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย มัวไปก่อน
อ๋อ โอ้โฮ
หนึ่ง
อุ๊ย อี <chuckles> หลบเหรอ <chuckles> ทำไมมันป่วนจัง
ป่วนเดี๋ยวตีไม่โดนนี้ก็ไม่เอานะ
เฮ้ย
นี่บินบิน อย่างเท่เลย
เธอป่วนเกิน
นี่ต่อไป นี่ทุบอุ้ย
โอ๊ย เจ็บ
ทุบอุ้ย ทุบเลย โอ้ยโอ้ยเฮียทำไมตาทายยากจังวะ เอ้ย
อี
เฮ้ยเมื่อไหร่จะตีกันโดนเนี่ย
อุ๊ย <chuckles>
Okay, Doug. You got me fair and square.
ตอนนี้มันป้วนเปี้ยนอยู่นะ
I'll take a whack at it.
เฮ้ย
Aim for the fences.
เหลือนาทีเดียว เหลือนาทีเดียว
เอ้าจะหมดเวลาแล้วเหรออุ้ยเรากูยิงบั้งไฟล้าน
ใช่ อี
หมุนเลยกู
I'll take a whack at it.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แน่
ทำไมตัวเต้ยมันตีเร็วจังอะตีไม่โดนเลยตีไกลด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย บินเลยบิน ทุบ
อ๊ะ อ๊ะ อ๊ะ
ทุบเลยอุ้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 ย ทุบเลย
อี
โอ้ย
อี ไม่โดน
นี่แน
อุ๊ยเฮ้ย
่
โอ๊ย ตก เฮ้ย
ตกเป้าตกเป้า
เฮ้ย ตกอะ
Wow, that was pretty good. Guess I better step it up.
เอาอุ้ย
นี่แน่
เอา แพ้ละ เวลาหมด
น่า เป็นไงล่ะ น่ารักจังเลย
รี rematch เป้า
กดไลค์ yes no
เย็ดถ้า rematch
yes เหรอ
ใช่ ไกล
ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยไม่เล่นไงก็ไม่รู้
โอ้ย
เนี่ยมาเก็บตังค์ได้ด้วยเนี่ย
เฮ้ย
It's my lucky rabbit's foot.
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ทำไมตีรัวจังอ่ะหืม
อืม โอ้ยเนี่ยมันทำอย่างเงี้ยมันทำอย่างเงี้ยได้แต่เขาไม่รู้ว่าเนี่ยมันซื้ออะไรก็ไม่รู้
เป็น skill ปะนี่มันมีเกาะขึ้น
นั่นสิ
บินเลย
บินไปไหน
บินเลย
บินไปไหน
บิน
ฮะเต็มแล้ว
บินเลย
ไปรถแล้ว
มันเล่นยังไงล่ะตัวเนี้ยบินบินโอ้
ไม่โดน นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่โอ้ยเจ็บ
ได้แค่ตอดล่ะ
เฮ้ย
ได้แค่ตอดตีไม่โดนก็เท่านั้น
ต่อเหรอ
ได้แค่ตอดได้แค่ตอด
<laughs>
ตัวกูทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเล่นอะไรเนี่ย
สแปมสแปมตีไม่โดนแล้วตอนเนี้ยสแปมท่าสแปมท่า
โอ้ยอ่ะ
สแปมท่าสแปมท่า
นี่แน่
ใช้เป็นอยู่ท่าเดียวอุ้ยเอา
อะ
Network Error